สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะฮะต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ที่ฝนตกและPORDAIPONก็มาหลบฝนนะครับไปชมบรรยากาศนะครับ ภายในศาลาที่PORDAIPONหลบฝนบรรยากาศเป็นเช่นไรนะครับก็จะเก็บบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วไปชมด้วยกันเลยครับ
มีห้องน้ำเลยนะครับแล้วห้องน้ำอยู่นู่นนะ ฝนตกมันจะรื่นๆนะ มีห้องน้ำให้นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เขาจะแยกนะครับ เนี่ย ฝั่งนั้นก็ไป ผู้หญิงนะครับ ตอนนี้ก็มี ห้องมีจุดล้างตัวด้วยนะครับ เขตเขาทำได้ดีมากนะฮะทุกคนเห็นไหมครับ มีจุดล้างตัวนะถ้าเราตก คลองตกอะไรนะนี่ครับ นี่ครับ เราก็จะมี ถังน้ำให้นะครับมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำสะอาดสะอาดเลยนะครับ โอ้ถ้าใครมาเที่ยวตกน้ำตกคลองไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ย ห้องน้ำชายนะครับมีไว้บริการนะครับที่ ป่าชายเลนนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีห้องน้ำนะสะอาดสะอ้านมากเลยนะก็เป็นไม้แฝกนะเขาเรียกครับไม้ไผ่นะครับ ที่ทำไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เนี่ย ป่าชายเลนนะครับบางขุนเทียนนะ เที่ยวได้นะครับทุกคน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับ แยกห้องน้ำนะฮะ ชายนะครับ ฝั่งขวามือทางเข้า ทางออกนี่นะครับ เป็นห้องน้ำหญิงนะครับ เขาก็จะมีจุดทางเดินนะครับ เชื่อมกันเลยนะน่าจะเชื่อมกันนะตรงนั้นนะครับแต่ฝนมันตกนะครับฝนมันตกมันลื่นนะเดี๋ยวPORDAIPONล่วงไปแล้วก็โอ้ย <laughs> กองเกิงจมน้ำไปแย่เลยนะครับเนี่ยเขาก็จะมีจุดเล็กๆน้อยๆนะเห็นไหมครับเป็นชั้นเป็นชั้นให้นักท่องเที่ยวไว้ถ่ายรูปนะครับในป่าโกงกางนี่ครับอุดมสมบูรณ์มากนะเขาว่าต้นแสมหรือเปล่าครับ ด้านในจะมีต้นแสมนะครับ นี่เขาก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวนะครับ ไว้พัก นี่ฮะ ทำดีเลยนะครับเนี่ย หลบฝนหลบแดดได้นะครับ ฝนตกซะแล้วนะครับ มาเจอฝนก็ต้องลุยฝนถ่ายแล้วครับ ทุกคน บรรยากาศในป่าชายเลนนะครับ ลองมามุมนี้นะมาถ่ายนะมุมสูงเนาะ โอ้ยตกมากตกหนักมากเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวพาเดินนะครับ โอ้ เขาจะไปทำเป็นไม้ไผ่วางเป็นสะพานไม้นะครับ ตอนนี้พอได้ป่นมาก็ฝนตก แต่ก็ลุยนะครับอยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนะ วันที่มาถ่ายเนาะคือวันอาทิตย์วันหยุดพอได้ป่นหยุดก็จะมีโอกาสมา อัปเดตนะฮะโอ้โหมีปลาตีนนะครับเห็นไหมเพื่อนๆนี่เขาเรียกปลาตีนนะ นะครับ ปลาตีนนะครับ เห็นไหมครับ ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ต้องดูตรงต้นไม้ด้วยมีอะไรอยู่หรือเปล่า <laughs> ตรงนี้ก็มีที่ ปั่นจักรยานอยู่นะครับปั่นนู่นนะครับ ไปได้ไหม เดินดูไปได้ไหมครับ ไปได้นะ ได้ นะครับ ปลาตีนนะฮะ เห็นไหมครับทุกคน ตอไม้ ไม้ไผ่ มีไปแล้ว เห็นน้องไหมครับน่ะจับอยู่บน ไม้ไผ่นะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปกับPORDAIPONหลบฝนที่ป่าชายเลนนะฮะมีคลิปต่อๆไปต่อจากนี้นะครับต่อจากนี้PORDAIPONก็จะทำการถ่ายต่อไปเนาะยังไม่จบนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะฮะบรรยากาศป่าชายเลนทะเลกรุงเทพนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดอะไรขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับขอขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามที่เป็นกำลังใจให้PORDAIPONคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้PORDAIPONก็ขอขอบคุณทุกท่านและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ